อ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่มีคนส่งเข้ามาเป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ดินคล้ายๆกันนี่นะฮะเขาบอกว่าย่าของเขาเนี่ยยกที่ดินให้สร้างตลาดสดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อสาธารณประโยชน์ตั้งแต่เมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ผ่านมา สิบ ปีแล้วนะครับทางเทศบาลเนี่ยได้รื้อทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เป็นพื้นที่ว่างๆไว้นะครับแล้วก็ปัจจุบันเองทางเทศบาลกำลังจะทำการประชาพิจารณ์ในหัวข้อว่าจะสร้างอาคารพาณิชย์หรือว่าให้ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดต่อไปในฐานะที่เขาเป็นทายาทเนี่ยเขาเป็นกังวลว่าจะผิดวัตถุประสงค์ของยายเขาที่อยากจะให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นตลาดเขาจะสามารถทำอย่างไรได้บ้างครับ
อืม
ค่ะ โดยหลักๆแล้วนะคะ ยกมาให้กับทางเทศบาลเป็นสาธารณประโยชน์ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ปีนี้ก็ หกสิบ ปีพอดีใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ให้นานแล้วนะคะ
อืม
และสิบ ปีเนี่ยที่ทางเทศบาลเนี่ยปล่อยให้เป็นที่ว่างนะคะ และขณะนี้เนี่ยเทศบาลก็ยังไม่มีมติเลยนะคะว่าจะเอาไปทำอาคารพาณิชย์หรือตลาด เป็นแค่ประชาพิจารณ์นะคะ
ครับ
แล้วดิฉันเอ่อเท่าที่ได้ได้เห็นข้อความเนี่ยเอ่อเจ้าเจ้าเอ่อคนที่ยกที่ดินให้เนี่ยนะคะเขามีวัตถุประสงค์ที่จะให้เป็นประโยชน์สาธารณะเพื่อคนหมู่มาก อันนี้ถือเป็นวัตถุประสงค์หรือเจตนารมณ์ของผู้ให้เลยนะคะเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะมันก็ก็มีประเด็นว่า ถ้าเราไม่อยากมีปัญหาใช่ไหมคะ เราสามารถที่จะเข้าไปแสดงความคิดเห็นนะคะให้กับทาง ในวันที่มีการรับฟังประชาพิจารณ์ก็ดีนะคะเพราะว่าประเด็นที่ที่ปรึกษามองเนี่ยถ้าทำเป็นอาคารพาณิชย์นะคะให้เช่าเป็นรายๆไปขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะอย่างสมมุติว่ามีพื้นที่เนี่ย ประมาณหนึ่งไร่หนึ่งไร่นี่ก็คือสี่ร้อยตารางวานะคะ อาจจะสร้างตึกแถวได้แค่สิบแปดห้องใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สมมุติห้องละยี่สิบตารางวาอันอันนี้สมมุตินะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเอาไปทำเอ่อเป็นตลาดเป็นแผงให้เช่าแบบแผงละเอ่อล็อกละสองเมตรนะคะล็อกละสองเมตรอาจจะทำให้เช่าได้ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล็อก
ครับ อืม ครับ
ถามว่ามันก็เกิดประโยชน์กับ พื้นที่ตรงนั้นมากกว่าใช่หรือเปล่าระหว่างสิบแปดห้องกับสอง สองร้อยล็อกอะค่ะ
ครับ
แล้วเมื่อมีเจตนารมณ์เดิมจะให้เป็นประโยชน์กับคนหมู่มากและทำตลาดเนี่ยเงินก็เข้ากับเทศบาลมากขึ้นแต่ถ้าสิบแปดห้องสมมุติว่าให้เช่าห้องละสมมุตินะคะห้าหมื่น
ครับ
สิบแปดห้องราคาห้องสูงกว่าไหมแต่
อืม
อืม
ถ้าสมมุติสร้างได้สองร้อยห้องหรือหนึ่งร้อยห้าสิบห้องแต่เก็บค่าเช่าได้เดือนละนะคะอาจจะสูงกว่าไหมเราลองเอามาพิจารณากันและไหนเป็นประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราเราค่อยมาดูเลขอย่างหนึ่งคือการสร้างตึกแถวเนี่ยค่ะคุณรังสีมาคุณสัตคุณคะ
ครับ
ค่ะ
อาคารอาคารหนึ่งห้องเนี่ยสมมุติหน้ากว้างสี่เมตรครึ่งเนี่ยลึกสิบสองเมตรต้องมีระยะด้านหลังอีกสามเมตรลานซักล้างและด้านหน้าอีกเนี่ยดิฉันมองว่าต้นทุนเนี่ยรวมค่าของค่าแรงก็ล้านกว่าบาทแล้ว
อืม
มันต้องไปลงทุนนะคะ แต่ถ้าสมมุติว่าสร้างตลาดขึ้นมาเนี่ยต้นทุนมันไม่สูงนักและสามารถใช้ประโยชน์ได้รวดเร็วและใช้ได้จริง
ครับ
แล้วมีประชาชนมาใช้สอยนะคะมาซื้อกับข้าวกันนะคะไม่ต้องทำให้รถติดเดินทางไปซื้อไกลๆอีกทั้งเป็นการช่วยชุมชนมีรายได้มีอาชีพไม่ต้องไปซื้อของในห้างสรรพสินค้า
ครับ
นะคะดิฉันว่าถ้าเรามองแบบนี้เราไปเจรจากับเขาก่อนดีกว่าโดยอ้างเหตุผลนะคะที่ดิฉันได้ได้เรียนนำเสนอไปนะคะ
ครับ
ดีกว่าไปตั้งประเด็นให้เกิดความขัดแย้ง
อืม
ค่ะ
คือไปแสดงความคิดเห็นว่า
ค่ะ
สิ่งที่บรรพบุรุษของเขาเนี่ยต้องการมันจะเอ่อได้ประโยชน์มากกว่าสิ่งที่เอ่อทำไปแล้วณตอนนี้หรือไม่
ค่ะ
อืมนะฮะ
สิบแปดล้านนะคะถ้าสมมุติว่าห้องละล้านห้องละล้านเนี่ยแล้วสร้างสิบแปดห้อง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ยกตัวอย่างหนึ่งไร่นะคะ
อืม
ค่ะแต่สร้างตลาดนี้ต้นทุนจะไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ